สวัสดีครับ พวกเราคือทีม ท่าเมือง AFK จากโรงเรียนบ้านท่าเมือง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1ขอนำเสนอผลงานนวัตกรรมการเรียนรู้ Math Metaverse ผจญภัยโจทย์ปัญหาในโลกเสมือนจริง โดยใช้แนวทางการเรียนรู้แบบเกมเป็นฐาน หรือ Game Based Learning การเริ่มต้นใช้งาน Roblox ก่อนเข้าใช้งานสื่อการเรียนรู้ นักเรียนต้องสมัครและเข้าสู่ระบบ Roblox ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ในการสร้างเกม นักเรียนสามารถเข้าเว็บไซต์ที่ www.roblox.com แล้วคลิก Sign up เพื่อสมัครสมาชิกใหม่ กรอกชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน วันเดือนปีเกิด และเพศให้ครบถ้วน จากนั้นกดปุ่ม Sign up เพื่อสร้างบัญชี เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว นักเรียนสามารถเข้าสู่ระบบได้ทันที ด้วยบัญชีที่สมัครไว้ วิธีเข้าใช้งาน Math Metaverse เมื่อนักเรียนเข้าสู่ระบบ Roblox แล้ว ให้สแกน QR Code หรือคลิกที่ลิงก์ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ หรือค้นหาชื่อเกมว่า Math Metaverse บนหน้าเว็บไซต์ Roblox ก็ได้เช่นกัน เมื่อเข้าเกมแล้ว นักเรียนจะได้พบกับโลกเสมือนจริง ที่เต็มไปด้วยบทเรียนโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ เกมถูกออกแบบให้เล่นง่าย เข้าใจง่าย และสนุก พร้อมภาพกราฟิก3มิติที่น่าสนใจ ในเกม นักเรียนจะต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหา แล้วเลือกเส้นทาง หรือคำตอบที่ถูกต้อง เพื่อผจญภัยไปในด่านต่างๆ แนวคิดและความเป็นมา แนวคิดหลักของโครงการนี้คือ การนำเสนอคณิตศาสตร์ในรูปแบบใหม่ที่ทำให้เด็กๆ ไม่เบื่อ สื่อช่วยสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ ฝึกคิดวิเคราะห์ และเพิ่มทักษะการแก้ปัญหา โดยเน้นที่บทเรียนเรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 รูปแบบการจัดการเรียนรู้ แผนการสอนแบ่งออกเป็น 2 ชั่วโมง ในชั่วโมงแรก เน้นการฝึกคิด วิเคราะห์โจทย์ วางแผนการแก้ปัญหาผ่านกิจกรรมกลุ่ม และการนำเสนอ และในชั่วโมงที่ 2 นักเรียนได้ทดลองแก้โจทย์จริงในเกม Math Metaverse โดยเลือกคำตอบในสถานการณ์ต่างๆ ตามโจทย์ที่ครูออกแบบไว้ เมื่อแก้โจทย์สำเร็จ นักเรียนจะได้ผ่านด่าน และเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ในโลกเสมือนจริง ผลการใช้สื่อการเรียนรู้ จากการใช้สื่อการเรียนรู้ Math Metaverse พบว่านักเรียนมีความกระตือรือร้น สนุกกับบทเรียน และมีพัฒนาการด้านการคิดวิเคราะห์อย่างเห็นได้ชัด คะแนนเฉลี่ยหลังเรียนอยู่ที่ 8.4 เต็ม 10 คะแนน นักเรียนผ่านเกณฑ์ร้อยละ 70 แสดงให้เห็นว่า สื่อนี้ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ได้อย่างแท้จริง ปัญหาและแนวทางการแก้ไข ปัญหาที่พบเช่น นักเรียนบางคนยังไม่คุ้นชินกับการใช้เกม และบางช่วงอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร เราได้จัดให้มีการทดลองใช้งานล่วงหน้า และเตรียมแผนสำรองในรูปแบบใบงานสำหรับผู้ที่ไม่สามารถเข้าเกมได้ ผลสะท้อนจากนักเรียน จากแบบสอบถามความคิดเห็นของนักเรียน 10 คน พบว่ามีระดับความคิดเห็นเฉลี่ย 4.98 จาก 5.00 โดยเฉพาะด้านความสนุก กราฟิกส์ และการสร้างประสบการณ์เสมือนจริง นักเรียนยังเสนอว่าอยากให้มีเกมแบบนี้ในวิชาอื่น ๆ ด้วย สรุป Math Metaverse คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่ไร้ขอบเขต ที่เชื่อมโยงโลกของเกม เทคโนโลยี และคณิตศาสตร์เข้าด้วยกัน เราเชื่อมั่นว่าการเรียนรู้แบบ Game Based Learning จะช่วยยกระดับทักษะของนักเรียนในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างแน่นอน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมผลงานของเรา หวังว่า Math Metaverse ผจญภัยโจทย์ปัญหาในโลกเสมือนจริง จะเป็นหนึ่งในต้นแบบของสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ในอนาคต ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราได้เล่นเกม Math Metaverse ไปแล้ว เป็นไงบ้างลูก
สนุกค่ะ แล้วก็ได้คิดด้วยค่ะ
อ๋อ ใช้ความคิดทางคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเต็ม10ให้เท่าไหร่
100ค่ะ
โอ้